สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับน้ำพั้นซ์อีกแล้วนะคะ กับ Channel Punch little girl ก็คือเรานะคะห่างหายจากการทำคลิปพวกแบบว่าทำอาหารทำขนมอะไรอย่างนี้มาแบบว่าก็หลายคลิปแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วในวันนี้นะคะน้ำพั้นซ์เนี่ยก็จะมาทำเมนูที่ชื่อว่าคอร์นด็อกนั่นเองนะคะ ก็คือว่าน้ำพั้นซ์เห็นหลายคนเขาแบบก็ทำกันเนาะแล้วแบบมันน่ากินมากเลยทุกคนมันมีความแบบเป็นชีสยืดๆอะคือแบบเห็นอะไรที่แบบเป็นชีสแล้วก็แบบรู้สึกแบบอยากกินอะไรอย่างนี้นะแล้วในวันนี้นะคะ เราเนี่ยก็จะมาทำกันนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูวัตถุดิบที่ใช้กันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นยีสต์นะคะ น้ำตาลทราย แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำอุ่นนะคะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ เกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังนะคะ คือจริงๆอ่ะมันแบบไม่ละเอียดอะไรเงี้ยเนาะ น้ำพั้นซ์ก็เลยเอาไปแบบว่าบดๆให้มันละเอียดนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบละเอียดอ่ะมันกินแล้วอร่อยกว่านะคะไส้กรอกไม้เสียบค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะเทน้ำอุ่นนะคะ ปริมาณ 160 ml นะคะ เทลงไปในนี้เลย ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ยีสต์นะคะ ใส่ลงไปในนี้เลย ต่อด้วยน้ำตาลเลยนะคะ จะมาทำตัวนี้กันนะคะ อันนี้ก็คือเราจะเอาเกลือนะคะ น้ำพั้นซ์จะใช้2หยิบมือนะ แบบกะๆเอา ผสมลงกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ของเรานะคะ เราก็จะเอามาเทใส่น้ำอันนี้ที่เราผสมไว้ตอนแรกนะคะ ผสมลงไปเลย คือเนี่ยเราใช้ไปทั้งหมด 250 กรัมนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เนาะ แต่ว่าน้ำพั้นซ์เนี่ยก็แบบไม่แน่ใจนะ ไม่แบบว่าเป๊ะมากหรอก เพราะว่าใส่ไปอ่ะ มันอาจจะเหลวนะคะ ถ้ามันเหลวเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มแป้งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ 250 กรัมเป๊ะเนาะ มันเหลวไปนะคะ เราก็สามารถเพิ่มแป้งได้ตามแบบความเหมาะสมเลยเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่น้ำพันใช้เนาะ คือเราเทเพื่อให้มันไม่ได้แบบเหลวเกินไปนะ เราไม่ได้แบบให้มันจับตัวกันแบบเป็นก้อนปั้นได้อะไรแบบนี้นะ โอเคค่ะ พอประมาณนี้แล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะ พักแป้งไว้ทั้งหมด 30 นาทีนะคะ ก็เราจะใช้แรปนะคะ ห่อไว้เนาะ นี่เลยนะคะ เราก็พักไว้ทั้งหมด 30 นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาชีสกับไส้กรอกเนี่ยมาเสียบไม้นะคะ ก็น้ำพั้นมีชีสทั้งหมด 2 แบบนะ อันนี้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสเหมือนกันแหละ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบแท่งเลย มันก็จะง่ายดีเนาะ ก็แค่แบบตัดครึ่งอย่างนี้แล้วก็เสียบลงไปในไม้ได้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นแบบก้อนเลยนะคะ วันนี้เราจะทำสักประมาณ 4 ชิ้นนะคะ ก็จะใช้ 2 ชิ้นอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเราจะแบ่งครึ่งนะคะ เสียบให้มันแบบตรงกลางนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะคะ นี่นะคะ ก็แบบมีความขึ้นฟูขึ้นมากว่าเดิมเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการชุบนะคะ ชุบแบบอย่างเงี้ย คือถ้าใครถนัดแบบว่าใส่แก้วแล้วก็จุ่มลงไป มันก็จะง่ายอีกแบบนะคะ แต่แบบพันไม่แนะนำให้ชุบหนานะ เพราะว่าเวลากินมันจะไม่อร่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาชุบเกล็ดขนมปังนะคะ มันเบี้ยวๆหน่อยเนาะ แต่ว่า <laughs> มันไม่หน่อยนะ มันก็เบี้ยวเยอะอยู่ คือตรงชีสเนี่ยชุบหนานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทะลักเนาะตอนที่เราเอาไปทอดนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเรานะคะก็จะเอาไปทอดกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ คือมีความแบบชีสเยอะออกมาเพราะว่าห่อไม่ค่อยมิดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาโรยซอสนะคะน้ำพันจะโรยเป็นซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ดนะคะ คือซอสมะเขือเทศน้ำพันไม่มีเป็นแบบบีบนะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ คือใครจะชุบน้ำตาลก็ได้นะคะ คือเราส่วนตัวเราบอกว่าเราค่อนข้างที่จะชอบแบบว่าแป้งมันไม่หนาทุกคน เห็นไหมแป้งมันแบบมันไม่หนา คือถ้าแป้งมันหนานะคะ มันจะไม่ค่อยอร่อยเพราะว่ากัดไปมันก็จะแบบเจอแต่ส่วนของแป้งเนาะแต่อันนี้คือแบบมันก็บางๆกำลังพอดีนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำคอร์นด็อกนะคะ ก็ถือว่าแบบ mission complete นะคะสำหรับการทำคอร์นด็อกในวันนี้นะคะ ก็คือชิ้นหนึ่งมันใหญ่มากทุกคนแบบกินชิ้นหนึ่งก็แบบค่อนข้างจะอิ่มแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ใครที่อยากจะลองทำนะคะ ก็ลองทำดูได้เลยนะคะ เมนูนี้แบบมันไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้ำพันด้วยนะคะ บ๊ายบาย